มาเที่ยวเล่นกับเด็กมาแจกขนมเด็กนะครับ พอดีข้างที่พัก มีโรงเรียนอนุบาล สบฮาว โอ้
จะลงแค่แค่เลี้ยวกว่าไหน โอ้ยเลย
ฮัลโหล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 สบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี นี่น่ะนี่น่ะนี่นี่
อ่ะ
นางงามงามอยู่งามงามแอร์โคนไทย
เอา อ๋อโอ้ โอ้
นี่อีลูกห้องสักครู่รอนั่นน่ะ
อ่า
เอาไปสักครู่เอาห้องสักครู่จะกินโอ้
บ่ บ่ แบ่ง แบ่งกันยังบ่ลงโตบ่
ได้มาแล้วได้มาแล้วอันนี้ของครู
ได้ อ๋อ
ของครูเด็กน้อยอยากกิน
อยาก เออ
เด็กน้อย
นี่แหละคือเหตุผล เออ
ครู
อ่า
ครู
โอ้
กินเออ
อืม เด็กที่นี่เกือบร้อยคนเชียวนะครับ
เขาห้องกูจะเหอะกิน เอาสิเขาห้องกูจะเหอะ
ตรงไหนมีขนมที่นั่นจะมีเด็กนะครับ
อายเศร้าเด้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 โอ้เขาห้องกูจะเหอะกิน
เออเออ เออ
ได้เขาห้องไประเบียบไปนี่น่ะ เขาห้องไประเบียบไปเนี่ยกูจะเหอะกินค่ะพี่
ไปเข้าห้องเรียนได้แล้ว
เออเออร้านแล้วเออห้องเพื่อห้องมันเขาห้อง
อ่า เนาะ ไปคิดเด้อเข้าห้องแล้ว
กินมานี่น่ะ
ไป
เอ็นเลอ
ฮอดยามไปนอนแล้ว
ตื่นแล้วตื่นนอน
ตื่นแล้วว่าหรอ อืม
เอเลอโซกอ่ะโซเกเลอร้านเยเลอ
อืม อืม ชื่อหยังนี่ลูก อืม
เอลซ่าก็บอก
ชื่อหยัง
ซื้อเอลซ่า
โอ้ แอลน้องเอลซ่า โอ้
ปากเหรอปุ้ยนี่ไหมบอก ปุ้ยบ่เข่ากองมาปุ้ยอ่ะ ไปบ่เข่ากอง
เนาะ
ขอบใจเด้อบอกบอกเลยไหมบอกเลยไหม
มาไม่ทันน้องกินขนมหมดแล้ว
ขอบใจเด้อไปไปเข้าห้องมาเนี่ยห้องเพื่อห้องมัน ไปเข้าห้อง
ถึงเวลาแล้ว ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันใหม่คราวหน้า ถ้าได้มาแถวนี้ ฝั่งนี้จะเด็กโตขึ้นมาหน่อย ฝั่งโน้นคือเด็กอนุบาลที่ผ่านมาเมื่อกี้ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงเรียนเด็กโตแล้ว
มาช่วยทาสีก็ได้บุญแล้ว
<laughs> ฝั่งนี้จะเป็นโรงเรียนเด็กโตแล้ว โรงเรียนวิวสวยมาก เด็กม.ปลายถึงม.เจ็ด กำลังซ้อมกิจกรรมกัน เจอกลุ่มนี้ กลุ่ม กลุ่มสาวน้อยขี้อาย <laughs> อ้าว ชื่อหยังแหน่เจ้า หึ เอ้า มีแต่คนขี้อายเนาะ เอาเอาไปแบ่งกัน โอ้
ขอบใจนะ.